มีคนกล่าวไว้ว่า เคล็ดลับของทุกความสัมพันธ์ที่มีความสุขคือการเอาใจใส่ ยิ่งมีใครสักคนที่พร้อมเอาใจใส่เรา ก็ยิ่งช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจและมีความสุขยิ่งขึ้น เอาใจใส่ ความคุ้มค่าทุกการลงทุน เพราะรู้ดีว่านั่นคือความสุขที่คุ้มค่า เอาใจใส่ที่ไม่ได้มองแค่ความสะดวกสบาย แต่อยากให้เราสบายใจ เอาใจใส่พร้อมต้อนรับด้วยมิตรภาพไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เอาใจใส่ที่ไม่ใช่แค่เรา แต่พร้อมสนับสนุนให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทย และกลุ่ม ซีไอเอ็มบี ใส่ใจทุกประสบการณ์ทางการเงิน พร้อมเชื่อมโยงเครือข่ายอาเซียน เราพร้อมก้าวไปกับคุณในวิถีที่คุณต้องการ และมีความสุขอย่างแท้จริง